ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนำทุกภาคส่วนประกอบพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนื่องในวันสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย วันที่ 11 กรกฎาคม 2566 เวลา 8:30 น.ที่ศาลา 60 พรรษามหาราชอำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีศุภมงคลบูชาถ่ายเทศ นายศักรินทร์ ทุมเสน นายอธิสรรค์ อินตรา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นางสาวกิติยาจึงรุ่งเจริญกิจ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการตำรวจทหารและประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรีเข้าร่วมพิธี สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง พระมหากษัตริย์ผู้ครองกรุงศรีอยุธยา กับพระราชมารดาผู้ทรงเป็นพระราชธิดาในสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม พระราชสมภพเมื่อวันจันทร์ เดือนยี่ปีวอก พุทธศักราช 2175 ซึ่งในวันประสูตินั้น พระประยูรญาติเหลือบเห็นเป็นสี่กร สมเด็จพระเจ้าปราสาททองตรัสแจ้งความเป็นมหัศจรรย์ จึงพระราชทานนามว่าพระนารายณ์ราชกุมาร เมื่อทรงพระเยาว์ได้ทรงศึกษาวิชาการจนแตกฉานมีความเชี่ยวชาญในทุกด้าน ทั้งศิลปวิชา ไตรเพท ยุทธศาสตร์ และการปกครอง ครั้นเมื่อพระชนมายุได้ 25 พรรษา ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ ประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกขึ้นเสวยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่ 27 แห่งกรุงศรีอยุธยา ประวัติศาสตร์ไทยได้จารึกพระราชกรณียกิจของพระองค์ในด้านต่างๆไว้นานับประการ ทั้งในด้านการที่ทรงเป็นกษัตริย์นักรบผู้กล้าหาญ ทรงปกครองอาณาประชาราษฎร์ด้วยทศพิธราชธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระราชกรณียกิจที่เกี่ยวกับการเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศ ทรงเป็นพระมหากษัตริย์เพียงพระองค์เดียวในบูรพาประเทศที่เป็นมิตรและสนิทสนมกับชาวยุโรปที่ต่างมุ่งหวังครอบครองอาณาจักรสยามและด้วยพระปรีชาญาณได้ทรงตัดสินพระทัยเลือกเจริญสัมพันธไมตรีอย่างแน่นแฟ้นกับประเทศฝรั่งเศสเพื่อถ่วงดุลอำนาจกับประเทศฮอลันดา แม้ว่าการคบค้าสมาคมกับฝรั่งเศสเปรียบเสมือนหนีเสือป่าจระเข้ก็ทรงเลือกเพราะได้ทรงตระหนักดีว่าพระเจ้าหลุยที่ 14 ทรงมีเจตนาชักชวนให้เข้ารีด ดังนั้นด้วยพระวิจารณญาณอันสูงส่งจึงได้ดำเนินการทางการทูตด้วยความละเอียดสุขุมรอบคอบ ทรงจัดให้มีการแลกเปลี่ยนทูตทรงขอเวลาศึกษาไตร่ตรองหลักคำสอนของคริสต์ศาสนาให้ถ่องแท้เสียก่อน นับได้ว่าทรงบรรลุจุดสูงสุดของการทูตไทยในสมัยกรุงศรีอยุธยา ผลแห่งการกระชับสัมพันธไมตรีกับประเทศต่างๆในยุโรป เป็นผลให้เกิดการถ่ายเทอารยธรรมยังความเจริญในด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์การค้า และสถาปัตยกรรมแก่สยามประเทศ นอกจากนี้พระองค์ยังทรงมีพระปรีชาในด้านศิลปะวรรณคดีเป็นอย่างยิ่ง ได้ทรงพระราชนิพนธ์วรรณคดีไทยไว้หลายเรื่องได้แก่ พระราชนิพนธ์โคลงเรื่อง ทศรสสอนพระราม พาลีสอนน้อง ราชสวัสดิ์และสมุดโคตรคำฉันเป็นต้น ด้วยเหตุนี้ประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์เป็นล้นพ้น สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเสด็จดำรงราชสมบัตินานถึง 32 ปี และทรงพระประชวรและเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม พุทธศักราช 2231 สิริรวมพระชนมายุได้ 56 พรรษา ยังความวิปโยคโศกสลดแก่ปวงชนชาวไทยสุดจะพรรณนาได้